ที่เจ็ดอะ อืมเจ็ด
สวัสดีค่ะน้องฟาร์เมอร์น้องนานา เดี๋ยวรอเพื่อนก่อนนะคะ เดี๋ยวรอเพื่อนก่อนนะคะ วิชา นี้คือวิชาทักษะภาษาไทยเล่มนี้นะลูก เตรียมหนังสือขึ้นมารอเพื่อนเลยนะคะ ทักษะภาษาไทยเล่มนี้นะคะ เราเจอกันค่ะที่สองวิชาทักษะภาษาไทยนะคะ เตรียมหนังสือรอเพื่อนเลยค่ะ
หนังสืออะไรน้องฟาง
เตรียมหนังสือมารอเพื่อนเลยนะคะ
มาแม่เขียนชื่อให้
เด็กๆทำงานเสร็จหรือยังคะ ถ่ายรูปส่งเข้ากลุ่มไลน์หรือยังคะ
ยังครับน้องฟาร์มตอบ
ฟาร์เมอร์ส่งแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
ครับนานาอย่าลืมถ่ายรูปส่งมานะคะ สวัสดีค่ะตันหยง สวัสดีค่ะ
แม่เขียน
ตันหยงเตรียมหนังสือเลยนะลูก หนังสือวิชาทักษะภาษาไทยนะคะ วิชาทักษะภาษาไทยนะคะ วิชานี้
ตาย
ทักษะภาษาไทย แล้วเปิดไปที่หน้า
ลงใต้ลง
ที่มีรูปฝอฝากับพอพาน เห็นไหมคะ ที่อยู่บนหน้าจอ เปิดรอเพื่อนไว้เลยค่ะ เปิดไว้รอเพื่อนเลย
แต่เรียง
เปิดตาม teacher เลยนะคะ เปิดรอเพื่อนหน้าสิบห้านะลูก
น้องฟาร์ม
หน้าที่มีเลขหนึ่งกับเลขห้านะคะคือเลขสิบห้าเห็นไหมคะ
ระบายสีฝาเรา ระบายสีฝากับพานเราก่อน
เปิดรอเพื่อนเลยนะคะ
อ่ะรอรอเพื่อนๆมาก่อนอ่ะน้องฟาร์มทำไว้
อ่า จะเปิดรอเพื่อนก่อนนะคะ teacher ขยับจอมา
เดี๋ยวแม่พาทำจรวด แม่พาทำจรวดขวดน้ำ
แล้วอย่าลืม อย่าลืมเตรียมดินสอนะลูก เตรียมดินสอเตรียมสีให้เรียบร้อยนะคะ เตรียมดินสอเตรียมสีให้พร้อมเลย อ่า เปิดไว้รอเพื่อนนะคะ
ทำแบบเหมือนตำรวจไปเลยนะ
เตรียมดินสอเตรียมสีให้เรียบร้อย รอเพื่อนนะคะ
ระบาย
กุ๊กกุ๊กไก่
ผมว่า
เลี้ยงลูกมาจนใหญ่ ไม่มีนมให้ลูกกิน
สนใจ teacher หน่อย
ลูกร้องเจี๊ยบเจี๊ยบ แม่ก็เรียกไปคุ้ยดิน ทำมาหากินตามภาษาไก่เอ
นี่อันนี้มันตำรวจไปเลย
ดู teacher ก่อนดู
้ย
teacher ก่อน
เด็กๆคะ
ให้ทำ
ทำแมงมุมไปพร้อมกันนะคะ ทำแมงมุมไปพร้อมกัน
เออแล้ว ทำ
สวัสดีค่ะแม็กซิมัส เข้ามาแล้วเปิดหนังสือเลยนะลูก เตรียมความพร้อมทำแมงมุมไปพร้อมกับ teacher นะคะ
แม่มาค่ะ
แมงมุมลายตัวนั้น
หนู งง นี่ไหน teacher ทำยังไง
ฉันเห็นมันสงสารเหลือทน
ล้างมือสอนแม่หน่อยเหรอ
วันหนึ่งมันเปียกฝน ไหล หล่นจากบนหลังคา พระอาทิตย์ส่องแสงน้ำแห้งเหือดไปลับตา มันรีบไต่ขึ้นฟ้า หันหลังมาทำตาลุกวา
แม่สอนทำตำรวจ
อ่ะเดี๋ยวสอน
ว หันหลังมาทำตาลุกวาว
ฟัง teacher ก่อน
ตามีไว้ดู
นี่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 
หู เรามีไว้ฟัง คุณครูท่านสอนท่านสั่ง
อ่ะฟัง teacher ก่อน
ต้องตั้งใจฟัง
นี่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  teacher มาแล้ว
ตั้งใจดู
เดี๋ยวค่อยเล่นเดี๋ยว
teacher ให้เด็กๆตั้งใจฟังแล้วก็ต้องตั้งใจดูด้วยนะคะ
เรามาแล้วไม่เราแล้ว
ตั้งใจฟังแล้วก็ต้องตั้งใจดู ตอนนี้ teacher ให้เด็กๆเปิดไปที่หน้าสิบห้านะลูก หน้าสิบห้าที่มีรูป
หน้าสิบห้าใช่ไหม
ฝอฝากับพอพานนะคะ เปิดรอเลยแล้วเตรียมอุปกรณ์รอนะคะ
ใช่ขอขอฝากับพอพานไหม
อ่ะเด็กๆคะใครอยู่บ้านช่วยงานคุณพ่อคุณแม่ ใครอยู่บ้านช่วยงานคุณพ่อคุณแม่ช่วยงานผู้ปกครองบ้างยกมือให้ teacher ดูหน่อยค่ะ
ฟาร์เมอร์ยกมือสิน้องฟาร์มช่วย
ไหนใครเป็นเด็กดีช่วยงานคุณพ่อคุณแม่ ฟาร์เมอร์ทำอะไรครับ ฟาร์เมอร์ช่วยคุณแม่ทำอะไรครับ
ฟาร์มทำอะไร
นานาช่วยทำอะไรลูก
แม่ทำอะไร
ล้างจานครับ
ล้างจานอู้เก่งจังเลยเด็กๆล้างจานไปแล้ว ฟาร์เมอร์ละลูกช่วยคุณแม่ทำอะไรคะ
ล้างจาน
ล้างจานเก่งมาก เราต้องช่วยงานผู้ปกครองนะคะ ช่วยงานคุณพ่อคุณแม่นะลูกอยู่บ้าน ช่วยหยิบจับสิ่งของก็ได้ค่ะ น้องแม็กช่วยคุณพ่อคุณแม่ไหมคะ
เก็บก่อน
แม่เลยครับล้าง
ดีๆด้วยยิ้มใส่คนโค้ง
ไหนใครใครกวาดบ้านเป็น ใครกวาดบ้านเป็นคะเด็ก
เฮ้ย
แม่
ไหนใครกวาดบ้านเป็นยกมือขึ้น
เดี๋ยวค่อยเล่นเดี๋ยวค่อยเล่น teacher คุยด้วย
เก่งมากปรบมือให้คนเก่ง
teacher ก่อน
ช่วยคุณพ่อคุณแม่กวาดบ้านด้วยนะคะ
เอา teacher ก่อน
ตอนยง
แค่เด็กๆเป็นเด็กดี คุณพ่อคุณแม่ก็ชื่นใจแล้วค่ะ
อ้วน
ไหนใครเป็นเด็กดียกมือขึ้นให้ teacher นกดูหน่อยค่ะ
ตอนยง
ยกมือขึ้น
มีแต่เด็กดีเก่งมากค่ะ
มือขวา
เป็นเด็กดีคุณพ่อคุณแม่ก็ชื่นใจแล้วนะคะ
อร่อย
อยู่บ้านก็ต้องช่วยผู้ปกครองทำงานบ้านนะลูก อย่าลืมช่วยผู้ปกครองทำงานบ้านนะคะอ่ะสำหรับวันนี้
ทานก่อนมันเดี๋ยว ว่า
เด็กๆเปิดหรือยังคะ เปิดหนังสือหรือยัง
ทานไว้ก่อน
นานาเปิดหรือยังลูก
ไปนะ
อืม
น้องแม็กเปิดหรือยังคร
teacher ดูหันัง teacher ดูอยู่
บ น้อง ตันหยงเปิดหรือยังลูก
เปิดแล้ว
ฟาร์เมอร์เปิดหนังสือนะคะ แล้วมาอ่านคำสั่งไปพร้อมกับ teacher นะคะ ว่าเขาให้ทำอะไร
teacher บอกอะไรฟังก่อน ฟังก่อน
คำสั่งให้ทำอะไรเนาะวันนี้ ดูพร้อมกันนะคะ เห็นข้างบนไหมคะคำสั่งเขาบอกว่าสังเกตภาพ ออกเสียงพร้อม teacher เลยลูก สังเกตภาพ
อะไรอ่ะ
สังเกตภาพ
อ่านออกเสียงพยัญชนะไทย
แล้วพูดก่อน
อ่านออกเสียงพยัญชนะไทย ตาม teacher และเขียนตามรอยปะ
ตาม
และเขียนตามรอยปะ ตัวแรกนะคะ พยัญชนะไทยตัวแรก ก่อนที่เราจะเขียนเราต้องมารู้จักพยัญชนะไทยก่อนนะคะ
ดูฟังก่อน
ตัวแรกนะลูก
ดูก่อนดูก่อน นั่งดีๆ
ฝอฝา
นั่งดีๆตั้งใจ
ออกเสียงพร้อมกันค่ะ ฝอฝา
น้ำฟัง
ป๋า
ฝอฝา
เอา กินได้
ฝอฝา ออกเสียงฝอ
มา จ้าหลวดขวดน้ำอ่ะ
เออเดี๋ยวพัก
ออกเสียงฝอ
ไปฟังก่อน teacher
เขียนแบบนี้นะลูก เขียนแบบนี้ที่มีหางยาวๆ เขาเรียกว่าฝอฝานะคะ ฝอฝา
หมดเลย
เด็กๆเห็นอยู่ไหนก็คือฝอฝานะลูก ออกเสียงฝอ ออกเสียงฝอ
teacher มอง
ออกเสียงพร้อมกันนะคะ ฝอฝาออกเสียงฝอ
ขอ
ฝอ
คุยกับ teacher ดีๆ
เจ้าของ
แล้วตัวต่อไป วิธีการเขียนฝอฝาจะเขียนยังไง เรามาเขียนไปพร้อมกันลูกเด็กๆเห็นรอยปากฝอฝาไหมคะ
ได้
เวลาเขียนพยัญชนะไทยฝอฝานะคะ ให้เขียนที่หัวก่อน ให้วงกลมที่หัวก่อนอ่ะเด็กๆจับดินสอแล้ววงกลมไปที่หัวฝอฝาเลยค่ะ
ดูดู teacher ดู teacher
วงกลมไปที่หัวฝอฝาพร้อมกับ teacher เลยนะคะ
ดูด้วยกระบู ตา แม่
เขียนก่อนนะคะ
วงกลมไปที่หัว วงกลมที่หัวก่อนนะคะ
อ่า
เขียนพยัญชนะไทยฝอฝาวงกลมที่หัว แล้วขีดลงข้างล่าง
ฟาร์เมอร์
จนสุดตามรอยปากเลยนะลูก แล้วอยากขึ้นข้างบน
มานี่นี่
เห็นละ
teacher สอนอยู่เนี่ย
ขีดแล้ว แล้วขีดลงข้างล่าง
วงกลมก่อน
แล้วอยากขึ้นข้างบน
เขียน
จนสุดเส้นนะคะฝอฝาจะหางยาวนะคะ
teacher ดูอยู่นะ
ฝอฝาหางยาวนะลูกอ่ะเด็กๆลงมือเขียนให้ครบทุกตัวเลยค่ะ เขียนฝอฝาให้ครบทุกตัว เวลาเขียนต้องอ่านด้วยนะคะ อ่านแล้วก็จำด้วยนะลูก เวลาเขียนก็อ่านฝอฝา ฝอฝานะคะอ่าลงมือเขียนเลยค่ะ teacher ก็จะเขียนไปพร้อมกับเด็กๆนะคะอ่าเขียนไปพร้อมกันเลย วงกลมที่หัว ขีดลงข้างล่าง ขีดขึ้นข้างบน ขีดลงข้างล่างแล้วขีดให้สุดหางแบบนี้นะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
มาเด็กๆเขียนเลยนะคะ
ลุกขึ้นลุกขึ้นเรียน
เขียนให้เสร็จฝอฝาเลยนะลูก เขียนไปพร้อมกันขึ้น
ลุกขึ้นน้ำท่าเขียน
วงกลมที่หัวก่อนตลอดนะคะ พยัญชนะไทยวงกลมที่หัวแล้วขีดขึ้นนะคะ วิธีการเขียนที่ถูกต้องนะคะ ตันหยงเขียนเลยลูกคนเก่งเขียนเลยค่ะ ตันหยงลุกมาเขียนเร็วๆเร็วๆ
ลุกขึ้น
teacher ดูอยู่นะลูกอ่ะลุกขึ้นมาเขียนเลยน้องแม็กเขียนเลยครับ เขียนเลยนะคะ
แม็กรู้นี้ teacher บอก
เขียนฝอฝาให้เสร็จเขียนไปพร้อมกับ teacher เลยนะคะ
บ่เที่ยวมึงจะมานั่นเบ้ามันก็เขียนอยู่นี่ล่ะ
เขียนฝอฝา วงกลมที่หัวเหมือนเดิมนะคะ วงกลมที่หัวก่อน
แน่เลยนะ
วงกลมที่หัว เห็นไหมคะ วงกลมที่หัว ขีดลงข้างล่าง ขีดขึ้นข้างบน น้องแม็กเขียนเลยลูก ใครที่เขียนไม่ได้นะคะ ที่ยังมือไม่แข็งนะลูก ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยประคองนะคะ ให้ประคองนะคะ ไม่ใช่จับมาเขียนเลย ประคองหนูต้องเขียนเองนะลูก หนูจะได้เรียนเก่งๆนะคะะลงมือทำเลยค่ะ ประคองมือช่วยกันได้นะคะ teacher ก็จะเขียนฝอฝาให้เสร็จเลย
มือช่วยแม็ก
ไม่ ไม่ ไม่
เขียนไปพร้อมกัน
ไม่ ไม่ ไม่
ตันหยง ตันหยงเขียนเลยลูก ตันหยงเขียน
ไม่
โน้ตแม็ก
ไม่
สนใจหน่อย
ไม่ไม่
เชื่อมอง
พี่เสื้อหมอ
น้องแม็ก น้องแม็กเขียนหรือยังลูก เขียนไปเลยนะคะ
เขียนแล้ว
เขียนให้เสร็จ
ครับ
กำลังเขียนครับ
น้องแม็กเขียนเลยนะครับ
กำลังเขียน
ครับ น้องแม็กทานข้าวหรือยังลูกวันนี้ ทานข้าวหรือยังครับ น้องตันหยงทานข้าวหรือยังคะ
ผมทานยาง ทานแล้วค่ะ
ตัน ทานแล้วตันหยงทานแล้ว ตันหยงกินข้าวกับอะไรลูก
เดี๋ยวข้าวกับอะไรกับไข่ไหม กับไข่ดาว
ไข่ดาว โอ้ ไข่ดาวมีประโยชน์นะคะ น้องแม็กแล้วลูกทานข้าวกับอะไรคะ
เออ
ไข่เจียว โอ้ มีแต่คนกินกับไข่เจียว น่าอร่อยจังเลย teacher นกก็อยากกินกับเด็กๆ เขียนให้เสร็จนะลูก เขียนให้เสร็จนะคะ
เขียนบัตรเขียนนี่บัตร
เขียนให้เสร็จ เขียนให้เสร็จ แล้วดูตัวต่อไปค่ะ เห็นไหมคะ อ่ะ มองที่ teacher นกก่อน เห็นพยัญชนะตัวต่อไปไหมคะ หัวอยู่ข้างนอกนะคะ ทีนี้ หัวอยู่ข้างนอก พยัญชนะไทยตัว พอพาน ออกเสียงพร้อมกันค่ะ พอพาน พอพานออกเสียงพอ พอพานออกเสียงพอ พอพานออกเสียงพอนะคะ เวลาเด็กๆจะได้อ่านหนังสือจะได้รู้ลูก ออกเสียงไปพร้อมกันค่ะ พอพานออกเสียงพอ พอพานออกเสียงพอ
พอพูดดิ
อ่า แล้วมาดูวิธีการเขียนพอพานพร้อมกันค่ะ เรามาดูวิธีการเขียนพอพานพร้อมกันกับ teacher นะคะ วิธีการเขียนพอพานเหมือนเดิม เวลาเขียนนะคะ วงกลมที่หัวก่อน แต่ว่าพอพานหัวอยู่นอก เห็นไหมคะ ให้เด็กๆวงกลมที่หัวก่อนนะคะ วงกลม ขีดลง ขีดขึ้น แล้วก็ขีดลงแบบนี้นะคะ แล้วก็ขีดขึ้น
นี่
เป็นพอพาน
พาด้วย
เป็นพอพานนะคะ
พอพาน
ว่า
อ่าพอพานออกเสียงพอ
นี่ละ
เวลาเด็กๆเขียนอ่านด้วยนะคะ เวลาเด็กๆเขียนอ่านด้วยนะลูก อ่ะ ลงมือเขียนเลยค่ะ วงกลมที่หัวไปพร้อมกับ teacher นะลูก วงกลมที่หัว ขีดลงข้างล่าง ขีดขึ้นข้างบน ขีดลงข้างล่าง แล้วก็ขีดขึ้นข้างบน
โอ้
พอพานจะหัวอยู่นอก
ลง
แล้วก็หางไม่ยาว เห็นไหมคะ พอพานจะหัวอยู่นอก
ลงตั้ง
แล้วหางไม่ยาว อ่า ลงมือเขียนให้เสร็จเลยค่ะ ลงมือเขียนให้เสร็จเลย
พอ
เดี๋ยว teacher จะรอดู teacher เขียนให้เสร็จเหมือนกันค่ะ
ใจ แม็กพูดพอพาน
พอพิว
เขียนไปพร้อมกับ teacher นกเลยนะคะ เวลาเขียนก็อ่านด้วยนะคะ ออกเสียงไปด้วยนะลูก
พาน
พอพาน พอพาน
พอพาน
เด็กๆจะได้จำได้นะคะ พอพาน
เดี๋ยว
พอพาน
โอ้นี่ นี่ประชัด ตัวนี้ประชัดแต่นั้นชัดละ
พอพาน
ชอบจังใหญ่
ไหนตันหยงเสร็จหรือยังคะ
นี่เลย หรือยังอย่านอนมาเลยเสร็จแล้วจะนอนที่ถ้าเสร็จแล้วอย่านอน
เขียนให้เสร็จนะลูก ถ้าเด็กๆเขียนเสร็จแล้วนะคะ เขียนครบทุกตัวแล้วระบายสีด้วยนะคะ ระบายสีรูปฝอฝากับพอพานด้วยนะคะ ระบายสีให้สวยงาม ระบายเลย
จะนอนไปเลย
ระบายสีให้สวยงาม
เสร็จแล้ว ตรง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 
ครับ
ตรง
เอาเรื่องมาเขียน
ระบายสีให้สวยงามเลยนะคะระบายสีด้วยนะคะ
ตามอง
ถ้าทำเสร็จแล้วระบายสีด้วย
นะครับ
ระบายสีให้สวยๆเลย
เอาตรงนี้ครับ ที่กี่คิวอ่ะ
ระบายสีให้เสร็จไหน
ครูบานไป
teacher ดูหน่อยค่ะใกล้เสร็จหรือยังคะ ไหนตันหยงตันหยงใกล้เสร็จหรือยังลูก
ลง
อ๋อตันหยงเสร็จแล้ว
ยงเสร็จ
น้องแม็กซ์ของ teacher เสร็จแล้วเห็นไหมคะเด็กๆเห็นของ
ต้องคุณครูแบบ
teacher ไหมลูก teacher เสร็จแล้ววันนี้ teacher นกสอนพยัญชนะไทยไปสองตัวเรามาทบทวนพร้อมกัน
เร็วเร็วเร็ว
คุณมาจับ
teacher นกสอนพยัญชนะไทยไปสองตัวนะคะคือตัว
ยงเสร็จ
ฝอฝาออกเสียงฝอ
ข้างหลัง
ฝอฝาออกเสียงฝอนะคะฝอฝาเขียนแบบนี้เห็นไหมคะหัวอยู่ข้างในขีดขึ้นข้างบนนี่คือตัวฝอฝานะคะตัวแรกที่ teacher นกสอนเด็กๆอย่าลืมกลับไปอ่านนะคะตัวที่สองที่ teacher สอนคือตัว พอพานออกเสียงพอ ออกเสียงพร้อมกันอ๋อสวยจังเลยค่ะของน้องตันหยงน้องแม็กก็ใกล้เสร็จแล้วพอพานออกเสียงพอนะคะพอพานออกเสียงพอนี่ teacher นกสอนไปสองตัวนะลูกพยัญชนะไทยอ่าลงมือทำให้เสร็จเลยนะคะถ้าเด็กๆทำงานเสร็จแล้วนะคะอย่าลืมถ่ายรูปนะคะส่งเข้ามาเช็คชื่อเหมือนเดิม
อ่าน
teacher มีรางวัลให้นะคะอย่าลืมถ่ายรูปส่งเข้ามานะคะ
อย่าง
teacher มีรางวัลให้ อ่าเสร็จแล้วถ่ายรูปส่งเข้ามานะคะสำหรับวันนี้ teacher นกไปก่อนนะคะเด็กๆขอบคุณค่ะบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่นะคะบ๊ายบาย
สวัสดี